สวัสดีครับผม พอกันเรียกนะครับผมวันนี้เราหยิบผ้ามานี่ครับ ใส่กับเหล็กครับ กับบ่วง วันนี้เราอยู่ในป่าหญ้านะครับ ใส่มาหลายรังแล้วนะครับ เหยื่อมันคือเรานะครับ เรียบร้อย พาพี่น้องเบิ่งอันนี้ อีหนูครับพี่น้อง นี่ กวนแบบนี้ นี่ นี่มีไหมนะครับนี่ โอ้โห เอานะครับผมติดตามรับชมครับ น้องหลังนึงเขาใส่นี่ ครับ ครับหมอนมากินหากินนะครับมากัดหญ้าครับผม นี่ทางไปทางขึ้นครับผมทางไปพุ่นละ พุ่นนะครับ เสียบ้างกับเรียกวันนี้นะครับนี่ซื้อนี่นะฮะ ซื้อนี่ นี่ครับหนูขี่หนูรุ่นๆนะครับนี่ หนูรุ่นนะฮะ ครับผม ใส่ไปครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ มันสำปะหลังครับผม ฉีดน้ำยาด้วยน้ำยาปลาพนมดาวนี่นะครับ ลองเบิ่งครับ นี่ ว่าที่มีหนูมากินบ่ หลังเหนียวใส่ห้ำ กับข้าวปลายนะครับ นี่ครับ กับกองสี่เหลี่ยมนะครับ ใส่ห้ำกับข้าวปลายครับพอประมาณนะครับ ประมาณนี้ ครับ แล้วผมก็ที่ นี่ครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เท่านี้ ขีดลงไป ขีดใส่ห้ำนะฮะ เรียบร้อยครับเท่านี้ละ หายครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มันนี่เช้าแล้วนะครับมายามเบิ้ง หนูห่อครับผมถือว่า บ่วงกับเล็กนะครับ ขาด โอ้ถึงมือครับ โอ้นอกคนจะงอนี่มันหนาว โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ ถือแอล ถือมักแอลครับ นี่นะครับ ถือแอลครับผม ประหยัดครับผม เจ็บน้อยครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาแล้วหนึ่งตัวแล้วครับผม แต้มแรกนี่เห็นแล้ว ครับเราใส่กับเหล็กไว้ในป่านะครับผม นะครับในป่านี่ไป ยังไงเนาะ มีบ่วงหลังยังนี่ครับ นี่นะ อันนี้บ่วง ของบัวต่ำครับ กับเหล็กหลังนี้คุณโอ้ผีโอ้เนี่ยพอเห็น ว่าถือครับ เดี๋ยวมันกับสุด ดาวนี่นะครับผม หมังตัวมาครับผมกับเด็ก โอ้บ่ถือ บ่ดันครับ ผมใส่เปลี่ยนสูตรไม่เลยครับ มีปลาหยาเลยนะครับผมมันใส่ อู้น้องขี้หนู นั่น ขี้หนูไม่เลย อู้ ครับล้างมือถือไปเลย ทางนี้ว่าโดนครับ เฮ้ย ครับ หลังนี้ หมอหากินมัน เรียบร้อยครับพี่น้อง ว้าวนะครับ โอ้สีเริ่มมาขึ้นอะไร นะครับ <coughs> มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ แต้มที่สองยังไง อู้ น้อง อ๋อถู หนูเมีย อู้หมดก้อย ใส่ถือได้หมดขึ้นนะครับผมนี่ นะครับผมเจ้าของขี่ครับ มาครับผมมัน อันนี้เป็นยังไงนะครับ <coughs> เรียบร้อยอีกแล้วครับผม <laughs> อ้าวละ ตัวนี้เป็นลูกมันครับ นะครับ นี่ครับ มันแล้วนะครับ โอ้ กับเหล็กขาดไปหนึ่งสองสาม ครับแรกกับเหล็กผ่านสามหลังครับ หมด บ่วงนะครับใส่ไปสิครับ ว้าวนะครับ บักเอียบได้นะครับ เอาหลังนี้พี่ครับ ยังไงครับ กลับลังครับ กลับลังครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้ มีเขาตั้งขาหน้าขาหลังเลยนะครับ ตัวนี้ หนูหนูครับผม เอ้ามาแล้ว ก็ถือว่าหมานครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำงานแล้วนะครับ เอาครับผม ว่า สี่แต้มแล้วครับ มันกลับเลยครับมัน เป็นไงนะครับ โอ้เรียบร้อยอีกแล้ว นะครับผม ฮ่าฮ่า โอ้ นี่ครับผม มีห้อยหันมันไปอยู่แสดงว่าไม่โตมารอบอีกอยู่ครับ โอ้กลางโตเลยครับ มาแล้วครับผม ไอปลา หนานะครับ มา หลังนี้ครับ อู้ เรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้ตัวนี้ตัวงามครับผม หมดก้อย อู้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับผม โอ้ มันก็มีห้อยหันเช่นกันนะครับ โอ้ตัวนี้ถือว่า ตีซี ประมาณนั้นนะครับ อ่อนอยู่เลยครับ มาแล้วครับผมหาแต้มแล้ว หกแต้มแล้วมั้งนั่นปะ นี่ครับผม ครับเล็กเข้าครับ เต็มข้อเลยตัวนี้ ไปครับออกไป เอาครับผม อู้เริ่มหนักแล้วครับ วันนี้โอ้โหวันนี้จัดเต็มครับผม เต็มระบบครับผม ว้าวนะฮะ8ตัวนะครับ แต้มเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมือของเขาครับผมหมานครับมื้อนี้ นะครับพ่อหนึ่งมือครับไปเบิ้งอีกครับ พยายามเบิ้งอีกครับผม โอ้เดี๋ยวครับผม เริ่มหนักแล้ว <laughs> แบกขึ้น สุดบ้านไล่นะครับผม บ่วงหลังนี่ บ่ติง บ่ถือครับ ดึงไม้ออกนะครับ เก็บไปน้ำ โอ้ ฟ้าที่กินแล้ว นี่ ผู้นี่สิหมานมาเนาะครับ มีกับเหล็กอันหนึ่งนะครับผู้นี่ สองอันครับตั้ง เห็นห้อยมันเคลียร์เคลียร์ เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย มาแล้ว โอ้ ครับ โอ้ เขาคอเลยนะฮะ นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับ โอ้ ตีตั้งกลางมาข้างล่างเลยนะครับผม อ้าว ไม่ได้รุ่นยากเลยนะครับ ลงมาเองเลยนะครับ <laughs> ไปครับ เบิ่งบ่วงครับบัดนี้ สวยงามเลยนะครับผม ไปครับ ครับผม บ่วงเฮาพลาดนะครับ บ่ถืก แต่ว่ากับเหล็กเฮาบ่พลาดนะครับผม นี่ เหยียบเลยนะครับ งามครับ ครับ พี่นี่หลังนึงครับผม แต่เมื่อกี้ที่เป็นถ้ำนะฮะ โอ้ บ่แม่นมันนะครับ โอ้ อันนี้บ่ถืกครับ เราเลยเข้าพายไปหาอันนะฮะ นี่ อันที่หา นะครับผม ห้อยมันเหยียบผักบุ้งนะฮะ นี่ นี่ ไม่ แต่ว่ามันบ่มา โอ้ บ่จริงนะครับ ไปครับผม ตามน้องคุณครับ โอ้ งามมากครับผม เรียบร้อยครับผม <laughs> หนูน้อยครับ ตายแล้วนะครับผม ถืกในถืกก็โดนละ เอา บ่วงกับหักครับ <laughs> โอ้ นะครับ หนูน้อยครับ บ่วงมาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ บ่วง นะครับ บ่วงหลังแรกครับ ถืกเลย ใส่ห่างๆ ไว้ หนูหนาสันนะครับ ไป หมด หมด เมื่อกี้ผมมาใส่นี่นะครับผม ต้นอ้อยนี่ มันเลียนเสียงหนูมันออกอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับผม รุ่นถืกกับเหล็ก แต่ว่ามันนี่มันบ่ถือ เอิ้น มันถือกับเหล็กนะครับผมมาใส่ตะกี้ บ่ถือนะครับอันนี้ผมก็ได้เอาห้ามหยอดหยอด อันนี้กับเหล็กครับ เอา กับเสียครับผม เอา เอา บ่มีตัวครับ อู้ถือหางครับผม หางขาดไปละ โอ้ย นะครับ โอ้ย หลังแรกพลาดเลยนะครับผม โอ้ เหยื่อห้ำกับข้าวสารครับ แล้วก็ เอาห้ำ เอาอัน มันใส่น้ำนะครับ นี่ใส่เป็นเหยื่อ ห้ำ เข้าไปนะครับ บอกมากินเลย ซาไว้นะ มาถือครับหลังแรก หลังสุดท้ายครับบัดนี้ โอ้ มันคือหลายอยู่ เดี๋ยวมาถือนะครับ หลังสุดท้ายครับผมไปบอกกันเยอะเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโตนะครับมันนี้ ว้า ถือไปเก้านะครับ กับเหล็ก เอ้ย กับเหล็กพ่อแมน กับเหล็กเจ็ดโตนะครับ บ่วงสองนะฮะนี่ เอ้ยพ่อแมน กับเหล็ก แปดโตบ่วงหลังนึงนะครับบ่วงตัวนี้ อ่อนๆอยู่นี่ นะครับ กับเหล็กแปดโตเลยนะครับ โอ้นี่หลังนึงครับผม บ่วงครับสอง เป็น10โตพอดีครับมันนี่ นี่ครับ ว้าวนะฮะ หมานนะครับมันนี่ พอสูมืออยู่ ไปทางไกลกับบ่ถือ เอ้ยนะครับ มา หนักขึ้นมา10โตครับ มันนี่เขาได้ประมาณจักโลนั่น นะครับ อู้ ประมาณ5 โลเลยครับผม ตัวใหญ่หนึ่งนะครับ นี่แหละครับเจ้าของขี่ครับขี่ใหญ่แหละมันน่ะ สองนะครับ สามสี่ สี่ตัวนะครับตัวใหญ่ อันนี้ หนูเท้าหนูหน่อยนะ หกตัวนะครับตัวใหญ่หกตัว ว้ายนี่ครับยอดเลย บิ๊กเบิ้มนะฮะ ก็แขนกับหนู นะครับ บ่วงกับ ประมาณมันเลย ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้มีแต่ครับผมมื้อนี้เลย ไม้แตกแล้วนะครับผมมื้อนี้ ไม้กับไม้ข้างทางข้างถนนนะครับผม นี่เป็นสวนเขานะครับ ผมบูแป้เขาไปใส่นะครับผม เห็นขี่มันครับผมไม่ใส่ไปนะครับ เห็นขี่ดูไงนะครับ ไม่ใส่ไป บ่ผิดหวังครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ อันมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ไว้นะครับ เขียนบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าเขาสิพาไปใส่นะครับ สิพาเขาป่าใดนะครับ รอติดตามนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม 10 แต้มงามๆนะครับ นี่ก็ สวัสดีครับผม